มหาเทพยุทธหยุดพิภพตอนที่หนึ่งร้อยแปด ทันทีที่หลินตงออกจากสำนักหมื่นทองคำเขาไม่ได้หยุดดูอะไรที่ไหนอีก แต่เพื่อความปลอดภัย เขาจึงไม่กลับโรงเตี๊ยมในทันที กลับเลือกที่จะเตะเตะไปรอบเมืองกว่าครึ่งวันก่อนจะกลับที่พัก พอมาถึงหลินตงก็รีบกินข้าว ก่อนบอกเสี่ยวเอ๋อว่าไม่ต้องการให้ใครรบกวน จากนั้นก็ปิดประตูห้อง หลินตงรีบนำกล่องหยกทั้งเก้ากล่องออกมาจากถุงเชียนคุน พอเปิดออกกลิ่นหอมก็ฟุ้งขึ้น มิหนำซ้ำยังมีแสงระยิบระยับหุ้มล้อมสมุนไพรนั้น ลักษณะของพวกมันเหนือกว่ายาสมุนไพรขั้นสี่ที่ซื้อในเมืองชินหยาหลายเท่า หลินตงฉีกยิ้มกว้าง มองไปยังการลงทุนอันล้ำค่าของวันนี้ เมืองเหยียนนี่วิเศษจริงๆ เมื่อเทียบกับเมืองชินหยาน ที่บ้านเขาคงจะหายาวิเศษคุณภาพสูงเช่นนี้ยากมากแน่ๆ ถึงราคามันจะแพงลิ่วก็ตาม หลินตงค่อยๆยืดฝ่ามือด้านขวาออกมา ลำแสงลึกลับพุ่งตรงไปที่สมุนไพร ไม่นานสมุนไพรก็เริ่มเปลี่ยนแปลง กับหนึ่งเครือต่อมา พวกมันกลายเป็นยาเม็ดกลมห้าเม็ดที่สมบูรณ์แบบ สมแล้วที่เป็นยาวิเศษขั้นห้า แม้แต่หินลึกลับยังใช้เวลานานกว่าจะกลั่นออกมาได้ เขามองไปที่ยาวิเศษบนฝ่ามือพึมพำกับตัวเองขึ้นเบาๆ ก่อนหน้านี้ในช่วงกลั่นยาเขาใช้เวลาน้อยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ใช้เวลาเกือบๆหนึ่งเคอเพื่อกลั่นพวกมันออกมา หลังจากกลั่นยาวิเศษขั้นห้าเรียบร้อย ก็ตัดสินใจกลั่นสมุนไพรอีกสี่ชิ้นที่เหลือไปด้วย เขาได้ยาวิเศษถึงยี่สิบห้าเม็ด เขามองที่ยาวิเศษในขวดหยก หลินตงพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เม็ดยาวิเศษที่ได้จากการกลั่นของหินลึกลับเหล่านี้ จะช่วยให้พลังวิญญาณของเขาสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ผลจากยาวิเศษขั้นห้าทั่วไปหนึ่งชิ้น เทียบเท่ากับยาวิเศษที่กลั่นจากหินลึกลับสองเม็ด และเมื่อสมุนไพรหนึ่งชิ้นของเขาสามารถกลั่นออกมาเป็นยาวิเศษได้ถึงห้าเม็ด ต้องขอบคุณหินลึกลับอีกครั้ง ที่ทำให้หลินตงสามารถดูดซับพลังมหาศาลจากสมุนไพรขั้นสูงเหล่านี้ได้ มาลองกันดีกว่าว่ายาพวกนี้จะส่งผลอย่างไร หลินตงเลียริมฝีปากก่อนจะนั่งขัดสมาธิบนเตียง ท่องเข้าไปในอาณาเขตของหินลึกลับ แท่นเพาะจิตยังคงหมุนช้าๆ ฉับพลันหลินตงทะยานเข้าไปในจุดกึ่งกลางของแท่น ร่างจิตของเขาถูกบดออกและรวมเข้าด้วยกันครั้งแล้วครั้งเล่า วงจรนี้วนเวียนต่อเนื่องจนถึงครั้งที่สิบ ดวงตาของหลินตงที่ปิดสนิทเริ่มเปิดออก สีหน้าของเขาซีดขาว มิหนำซ้ำยังมีความรู้สึกมึนงงแผ่ออกมาจากสมอง อาการชาทำให้กล้ามเนื้อของหลินตงปวดร้าวไปทั้งตัว ดูเหมือนว่าวันนี้แท่นเพาะจิตจะทำให้ร่างกายของเขาอ่อนล้ามากเลยทีเดียว หลินตงหยิบยาวิเศษในขวดหยกที่กลั่นออกมาเมื่อครู่โยนเข้าปาก แล้วค่อยๆหลับตาลง ปล่อยให้ความอบอุ่นของยากระจายไปทั่วร่าง ความรู้สึกเยือกเย็นกระจายไปทั่วทุกเส้นสายของร่างกาย เช่นเดียวกับไอน้ำที่ดันขึ้นสูงท้องฟ้า เมื่อยาบำรุงเลือดไหลไปที่จุดหนีวา คลื่นความเย็นที่วิ่งอยู่ก็ค่อยๆสลายไป ประสิทธิภาพของยาทำให้ความรู้สึกมึนงงหายไปทันที ความอ่อนล้าของร่างกายก็ค่อยๆลดลงด้วย ครึ่งชั่วยามต่อมา พลังจากยาทุกหยาดหยดก็ถูกซึมซับไปที่จุดนี้ว่าหลินตงลืมตาขึ้น รู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยม สีหน้าแห่งความยินดีฉายชัดบนใบหน้า ประสิทธิภาพจากยาวิเศษเกินกว่าที่เขาคาดไว้มาก การฝึกที่ทรหดบนแท่นเพาะจิต บวกกับการกินยาวิเศษ ทุกอย่างผสมผสานกันอย่างลงตัว เพียงแค่ครั้งเดียว ตาประทับวิญญาณในจุดนี้ว่าก็ส่องประกายว่าเทียบกับครั้งก่อนมันแข็งแกร่งขึ้นมากทีเดียว อืม หลินตงแสดงออกถึงความปลื้มปิติ จากนั้นก็สูดหายใจลึกสุดปอด เมื่อก่อนที่ไม่มียาวิเศษขั้นห้า ในหนึ่งวันเขาจะสามารถทนวงจรของแท่นเพาะจิตได้สิบครั้งและต้องพักทันที วันรุ่งขึ้นจึงจะสามารถบ่มเพาะพลังจิตใหม่อีกหน ทว่าตอนนี้หลังจากกินยาวิเศษขั้นห้าเข้าไป หลินตงทนได้มากขึ้นกว่าเดิม เช่นในตอนนี้หลังจากกินยาเข้าไปแล้ว ถึงพลังจะกลับคืนมาไม่เต็มที่ แต่ก็เพียงพอที่เขาจะกลับไปที่แท่นเพาะจิตอีกครั้ง และเริ่มทรมานตัวเองใหม่ เห็นได้ชัดว่ายาวิเศษขั้นห้ามีศักยภาพมหาศาล เมื่อเราหว่านเมล็ดใดลงไป เราก็มักจะได้ผลตามนั้น อีกครั้ง เมื่อตรวจสอบว่าสภาพร่างกายของตนฟื้นคืนมาหลายส่วน หลินตงก็ตะโกนด้วยความมุ่งมั่น เขาเข้าไปในอาณาเขตของหินลึกลับทันที เพียงเวลาครึ่งวัน หลินตงสามารถทนวงจรแท่นเพาะจิตได้ถึง สามสิบ ครั้ง การฝึกฝนอย่างบ้าระห่ำเช่นนี้ ทำให้เทียนเหยาเตี้ยวถึงกับพูดไม่ออกไปพักใหญ่ จากนั้นก็พึมพำว่าเสียสติ เขาวนเวียนอยู่ในแท่นเพาะจิตถึง สามสิบ ครั้ง ในที่สุดหลินตงก็หมดแรงในการบ่มจิตรอบที่สาม เขารับรู้ถึงความมึนงงในสมอง แม้ว่าพลังยาวิเศษจะยังคงอยู่ แต่เขารู้ดีว่ามันถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้ายังฝึกฝนต่อไปแล้วก็ล้างแต่จะทำร้ายตัวเองมากกว่า พอถึงขั้นนี้หลินตงก็หยุดฝึกซ้อมอันบ้าคลั่งลง แม้จะมียาวิเศษขั้นห้าเป็นตัวช่วย หลินตงก็ทนได้มากสุดแค่ สามสิบ ครั้งต่อวันเท่านั้น เทียบกับแต่ก่อน เรียกว่ามากกว่าเดิมถึง สาม เท่า ผลสรุปจึงเป็นที่น่าพอใจอย่างมาก หลินตงที่ตั้งข้อสังเกตได้ เริ่มสงบใจลง เขามีขีดจำกัดสำหรับทุกสิ่งอย่าง การฝึกซ้อมก็เช่นกัน หลักการนี้คือสิ่งที่หลินตงเข้าใจดีหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกจิตในวันนี้ หลินตงหยิบหยกแผ่นกลมออกมาจากถุงเชียนคุน สิ่งนี้คือเคล็ดวิชาฝึกจิตระดับจิ้งที่เขาประมูลมาได้ มีอักขระบางอย่างอยู่บนแผ่นหยก หลินตงสำรวจมารอบๆ ก็เห็นว่าภายในแผ่นหยกมีคลื่นเปราะบางของจิตบรรจุอยู่ ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ฝึกฝนเริ่มต้นที่ไม่รู้อะไรเลย แต่จู่ๆกระแสจิตของเขาก็ไหลออกจากจุดนี้ว่าพุ่งเข้าหาแผ่นหยก พอคลื่นจิตของหลินตงทะลวงเข้าไป ข้อมูลมหาศาลก็ทะลักออกมาจากแผ่นหยก แล้วถูกดึงกลับไปที่สมองของหลินตง เจียโลบัว เคล็ดวิชาฝึกจิตระดับจิ้ง ชื่อของเคล็ดวิชาฝึกจิตระดับจิ้งออกจะประหลาดนิดหน่อย เมื่อหลินตงศึกษาดีๆ ก็เข้าใจมากขึ้น ที่เรียกว่าเจียโหลบัว แท้จริงแล้วมันคือคลื่นพลังจิตที่มีลักษณะแบบพิเศษ มีความถี่ที่เฉพาะเจาะจง นี่ทำให้มันร้ายกาจยิ่งขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตาม หากผู้ฝึกต้องการควบคุมความถี่จนเชี่ยวชาญ คงจะเป็นศึกหนักเลยทีเดียว ภายในห้อง หลินตงที่ตกอยู่ในภวังค์ความคิด จู่ๆ กระแสจิตก็พรั่งพรูออกมาจากจุดหนีวาทันที ทันทีที่ระลอกคลื่นจิตปะทุขึ้น หลินตงก็รีบควบคุมเอาไว้ ค่อยๆปรับให้มันเป็นความถี่แบบเฉพาะเจาะจง เมื่อความถี่เปลี่ยนไปคลื่นจิตก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันพริบตาเดียว พลังจิตที่เคยไร้ตัวตนกลับกลายเป็นรูปร่างคล้ายกรวยมิหนำซ้ำยังมีความหนาแน่นเท่ากับต้นขาคนเลยทีเดียว เทียบกับก่อนหน้าที่คลื่นจิตของเขาไร้รูปร่าง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกรวยปลายแหลม หมุนควงเป็นเกลียวเหมือนกับหอย เมื่อดูดีๆ จะรู้ว่ามันร้ายกาจอยู่เหมือนกัน ถึงตอนนี้มันจะมีรูปร่าง แต่ก็ยังดูเหมือนภาพลวงตา เนื่องจากมันมีแค่รูปร่าง แต่ขาดเนื้อแท้หลินตงที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้ตำราเจียหลัวบัว ยังสามารถทำได้ถึงขั้นนี้ก็ถึงเป็นความสำเร็จที่โดดเด่นมาก เมื่อไหร่ที่เขาเชี่ยวชาญ ผลลัพธ์จะต้องดีกว่านี้แน่ ภายในห้องพักหลินตงจดจ่ออยู่กับตำราเจียหลัวบัว เขาปล่อยกระแสจิตอย่างต่อเนื่อง พยายามทำให้มันมีตัวตน และสร้างความชำนาญในคลื่นพลังความถี่เฉพาะตัวนี้มากขึ้น ขณะที่เขาฝึกซ้อมเจียหลัวบัวอย่างมีความสุข รูปทรงของคลื่นจิตก็ค่อยๆเป็นรูปร่างมากกว่าเก่า สามวันนี้หลินตงไม่ได้ออกจากห้องเลย เวลาทั้งหมดใช้ไปกับการฝึกซ้อมพลังจิต และฝึกเคล็ดวิชาฝึกจิตเจียหลัวบัวที่เพิ่งได้มา มีเวลาเพียงแค่สามวันก็จริง แต่ต้องขอบคุณการฝึกฝนที่บ้าคลั่งของหลินตง เขาใช้ยาวิเศษขั้นห้าหมดไปกว่าหนึ่งในสาม โชคดีที่ความก้าวหน้าเป็นไปอย่างดีเยี่ยม ณ เวลานี้ตาประทับวิญญาณในจุดนี้ว่าของหลินตงปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน จนแทบจะกลายเป็นวัตถุจับต้องได้ขึ้นมาจริงๆ หลินตงรู้สึกถึงพลังเข้มข้นที่ก่อตัวขึ้นในตาประทับวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้น ตรงกลางตาประทับวิญญาณเหมือนจะมีรอยแตกเล็กๆที่สังเกตยากอยู่ มันไม่ใช่รอยตำหนิ แต่เป็นเครื่องหมายบ่งชี้ว่าผู้ฝึกจิตเป็นผู้ซื้อขั้นหนึ่งอย่างเต็มตัว และเมื่อรอยแตกร้าวนี้กระจายไปทั่ว ตาประทับวิญญาณจะแยกออกเป็นสองส่วน ถึงเวลานั้นผู้ฝึกจะบรรลุเป็นผู้ซื้อขั้นสอง ส่วนเนื้อหาในตำราเจียหลัวบัวหลินตงเชี่ยวชาญมากขึ้น ถึงไม่ได้ทดสอบพลังของมัน เขาก็คาดว่ามันจะต้องแข็งแกร่งกว่าเข็มมรณะหลายเท่า ดังนั้นนี่จะเป็นอาวุธลับอีกชนิดของเขา ตอนเช้าของวันที่สี่มาถึงหลินตงที่ทำตามแผนได้อย่างยอดเยี่ยมก็ลืมตาขึ้นช้าๆ ประกายแสงเคลือบบนในตาของเขาก่อนจะจางหายไป ถึงเวลาแล้วสินะหลินตงกระโดดลงจากเตียง วันนี้คือวันเปิดศึกบ่อเซียน ถึงจะไม่มั่นใจว่าสำนักหมื่นทองคำจะเอาชนะพรรคหมาป่าโลหิตได้ แต่พลังวิญญาณบริสุทธิ์ในบ่อเซียนก็ยังดึงดูดความสนใจของเขาอยู่ดี เขารู้ดีว่าถ้าได้เข้าไปดูดซับคลื่นหยินหยางบริสุทธิ์ในนั้น เขาอาจจะบรรลุระดับหยวนตันได้ในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าเขาบรรลุระดับหยวนตัน บวกกับพลังจิตที่มี เว่ยทงที่ว่ายากจะจัดการ ก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว ถึงเวลานั้นเขาจะมีพลังป้องกันตัว กระทั่งจอมยุทธในเมืองเหยียนเขาก็ไม่กลัว หลังจากมีประสบการณ์จากสำนักอาภรณ์โลหิต หลินตงเข้าใจแจ่มชัดแล้วว่า ใครก็ตามที่ต้องการจะปกป้องอะไรในยุทธภพนี้ สิ่งเดียวที่ต้องมีคือพลัง ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้ชิงชัยของสำนักหมื่นทองคำ และจะช่วยสำนักหมื่นทองคำคว้าชัยในศึกบ่อเซียนให้จงได้ มหาเทพยุทธหยุดพิภพตอนที่หนึ่งร้อยเก้า เมืองเหยียนสำนักหมื่นทองคำที่โถงใหญ่เซี่ยจื้อหลานจ้องไปที่ชายหนุ่มในชุดสีฟ้าพร้อมกับพูดน้ำเสียงเย็นชา อย่างที่ข้าบอกเรามียอดฝีมืออยู่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมประลองในศึกบ่อเซียน เมื่อได้ยินคำพูดของเซี่ยจื้อหลางใบหน้าขาวใสของชายหนุ่มก็มืดครึ้มลงทว่ารอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นเกือบจะทันทีที่สายตาเหลือบมองไปยังร่างที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เบื้องหน้าแววตาแอบซ่อนความหลงไหลเอาไว้ จื้อหลานข้ารู้ว่าเจ้าระแวงในตัวข้าแต่ตอนนี้ศึกบ่อเซียนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วถึงข้าไม่ได้เป็นสมาชิกรุ่นเยาว์อันดับต้นๆของเมืองเหยียนแต่ก็ไม่มีใครเทียบข้าได้ง่ายๆนี่ไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะมาเอาแต่ใจตัวเอง นางไม่ทันสังเกตแววตาที่แฝงไปด้วยความปรารถนาของชายหนุ่มเซี่ยจื้อหลางยังคงส่งสายตาเย็นเยียบไปให้นางรู้ดีว่าเขามีอดีตที่สกปรกจึงไม่ชอบขี้หน้าตั้งแต่แรกที่จริงขนาดคุยกันนางยังรู้สึกขยะแขยงเสียด้วยซ้ำ ซงชิงลืมการแข่งขันครั้งนี้ไปเสียเถิดข้าจะบอกกับบิดาเจ้าเองซวนซูที่ยืนอยู่ข้างๆพูดพร้อมกับรอยยิ้มเมื่อได้ยินหญิงสาวมากอาวุโสกว่าออกหน้าพูดซงชิงทำตาหลุกหลิกเขาก้มหัวลงทำท่าเหมือนยำเกรงแต่ตากลับเหลือบมองเขาเลยยาวหยกใต้กระโปรงของซวนซูไฟราคาพุ่งสูงทว่าหญิงสาวตรงหน้าหน้าเกรงขามเขาจึงไม่กล้ามองนางตรงๆได้แต่ละสายตามองชายสูงอายุสองคนที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่งในชายสูงอายุที่ใส่เสื้อเหลืองทั้งชุดมองไปยังซงชิงวางถ้วยชาลงพูดกับซวนซูด้วยรอยยิ้ม ซวนซูเจ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นๆอย่างนั้นหรือเราไม่ได้ตกลงกันให้ซงชิงเป็นคนสุดท้ายหรือไงหากไม่ใช่เขาจะเอาใครที่ไหนมาปิดท้ายเล่า ถ้าคนที่มาแทนซงชิงแพ้การประลองขึ้นมาเราจะหาข้อแก้ตัวให้สำนักหมื่นทองคำของเราอย่างไร ถ้าให้ซงชิงเข้าร่วมทุกคนก็รู้อยู่ในใจว่าเขามีฝีมือมากแค่ไหนใส่คนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม โซซูยิ้มน้อยๆตอบกลับไปว่า ท่านผู้อาวุโสเหตุผลที่เราเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันไม่ใช่ได้เรื่องส่วนตัวการประลองครั้งนี้สำคัญมากทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ได้สิ่งใดที่ทำให้เราชนะได้ข้าก็ต้องทำข้าไม่ลังเลที่จะเลือกคนที่เหนือกว่ามาแทนเซี่ยจื้อหลางด้วยซ้ำถ้าหากว่ามีความหมายของนางกระจ่างชัดนักเหตุผลที่สับเปลี่ยนตรงทรงชิงไม่ใช่เพราะอคติส่วนตัวแต่เป็นเพราะเจอตัวเลือกที่เหนือกว่าต่างหากเมื่อได้ยินคำตอบชายชราทั้งสองก็เลิกคิ้วขึ้น พวกเขาไม่เชื่อคำพูดของนางจึงแลกเปลี่ยนสายตากันจากนั้นก็หัวเราะออกมาก่อนจะกล่าวว่า ในในเมื่อผู้คุมกฎซูพูดขนาดนี้เด็กใหม่ของเจ้าคงจะมีฝีมือไม่น้อยพวกเราตอนนี้มีเวลาว่างอยากชมว่าเด็กใหม่จะเหนือกว่าทรงชิงขนาดไหน ส่วนซูเถิงอย่างไรการแข่งขันครั้งนี้ก็มีเดิมพันสูงมากถ้าเด็กใหม่ของเจ้าไม่เก่งกาจอย่างที่พูดไว้จะทำอย่างไรกลับมาใช้แผนเดิมเถอะเราไม่อยากเห็นสำนักหมื่นทองคำต้องพ่ายแพ้เพราะอคติส่วนตัวของใคร เฮ้อข้าอยากรู้จริงๆว่าใครกันที่เข้าตาผู้คุมกฎซูขนาดนี้ แววอันตรายผุดขึ้นบนใบหน้าของซงชิงพร้อมกับเสียงหัวเราะเบา จากนั้นเขาก็เดินไปนั่งลงอีกด้านหนึ่ง เมื่อเห็นปฏิกิริยาของชายทั้งสามเรียวคิ้วของซงซูก็กระดกขึ้น นางยกถ้วยจิบชาอย่างสง่างาม ฉายสีหน้าสงบนิ่ง ทว่าเซี่ยจื้อหลางที่นั่งใกล้ๆ ในตาคู่สวยกลับมีความกังวลแฝงอยู่ จากการแสดงออกของเหล่าผู้อาวุโส พวกเขาคงจะรอให้หลินตงมาถึงและทดสอบฝีมือ ถ้าฝีมือไม่มากพอ พวกเขาคงใช้ข้ออ้างนี้เขี่ยหลินตงออกไป ถึงจะมีความกังวล เซี่ยจื้อหลางก็ไม่มีทางเลือก ชายชราทั้งสองเป็นผู้อาวุโสของสำนักเหมยทองคำ ซึ่งถือว่ามีอิทธิพลพอตัว ดังนั้นถ้าวันนี้พวกเขาเจอจุดอ่อนเพียงนิดเดียว พวกนางคงจะเขี่ยซงชิงทิ้งไม่สำเร็จ ฮ่าหวังว่าเจ้าน่าจะพึ่งพาได้บ้างนะ เซี่ยจื้อหลางได้แต่ถอนหายใจ นางนั่งรอหลินตงเงียบๆอย่างไม่มีทางเลือก ทว่าพวกเขาไม่ต้องรอนาน ประมาณสองเคอต่อมา ผู้คุ้มกันก็เดินตรงเข้ามารายงาน หลินตอนนี้หลินตงเดินเข้ามาในโถงใหญ่ ก็รับรู้ถึงบรรยากาศแปลกๆรอบด้าน เขากวาดตามองไปรอบๆ เห็นซวนซูกับเซี่ยจื้อหลางก่อน จากนั้นก็หยุดสายตาลงที่ชายสามคนข้างๆ กลุ่มชายสามคนนี้ที่มีชายอายุสองคน และชายหนุ่มอายุราวยี่สิบปีในชุดสีฟ้า ใบหน้าของเขางดงามคล้ายกับผู้หญิง ทว่าท่าทางดูจะร้ายกาจไม่เบา แววตาเยือกเย็นคู่นั้นจ้องเขม็งมาที่หลินตงราวกับงูจงอางจ้องเหยื่อ พอเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า หลินตงเริ่มรู้สึกถึงปัญหาเข้าให้แล้ว ซวนซู นี่เหรอผู้เข้าแข่งขันที่บอกว่าเหนือกว่า เขาไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย ชายสูงวัยทั้งสองมองมาที่หลินตงและพูดขึ้นอย่างไม่แยแส หลินตง ทั้งสองท่านนี้คือผู้คุมกฎอาวุโสของสำนักหมื่นทองคำ ส่วนชายหนุ่มผู้นี้คือนายน้อยจากตระกูลซงแห่งเมืองเหยียน ซงชิง ซวนซูผายมือออกไป เอ่ยแนะนำคงทั้งหมดด้วยรอยยิ้ม ซงชิง ครั้งได้ยินชื่อหลินตงก็เข้าใจทันทีว่าทำไมชายหนุ่มผู้นั้นถึงมองตนด้วยสายตาโกรธแค้น นั่นเป็นเพราะเขาคือผู้โชคร้ายที่ตนเข้ามาแทนที่ ข้าชื่อซงชิง จากตระกูลซงแห่งเมืองเหยียน สหาย เจ้าเหมือนเป็นคนต่างถิ่น ข้าเดาว่าเจ้าคงไม่ใช่คนที่นี่ ซงชิงเดินเข้ามาใกล้หลินตง ประสานมือเข้าด้วยกันแล้วคลี่ยิ้ม ทันทีที่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าซงชิง เขาไม่รีรอให้หลินตงตอบ เสียงกระซิบราวกับฝูงยุงก็ดังเข้าหูหลินตง ข้าไม่สนว่าเจ้าจะมาจากไหน แต่ข้ามาเพื่อเตือน เจ้าน่าจะฉลาดอยู่บ้าง เดินไปบอกผู้คุมกฎซูว่าเจ้าจะไม่เข้าร่วมการประลอง ข้าจะจ่ายค่าชดเชยให้อย่างงาม ไม่อย่างนั้นครั้งหน้าที่มาเหยียบเมืองเหยียน เจ้าคงจะต้องระวังตัวหน่อย หลินตงมองไปที่ใบหน้าชั่วร้ายของชายหนุ่มตรงหน้า ด้วยอาการสงบนิ่ง หันไปถามซวนซูว่า ผู้คุมกฎซู เราจะออกเดินทางกันหรือยัง ไม่เห็นหลินตงทำเป็นไม่ได้ยินคำขู่ของตน ซงชิงชะงักงัน ประกายเดือดดาลพลานผ่านในตา เจ้าหนูมันไม่ง่ายหรอกที่จะเป็นตัวแทนของสำนักหมื่นทองคำ หนึ่งในชายสูงอายุพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผู้คุมกฎซูข้ารู้ว่าเรื่องนี้สำคัญกับสำนักหมื่นทองคำขนาดไหน สิ่งที่ข้าทำทั้งหมดก็เพื่อสำนักหมื่นทองคำ ถ้าคนผู้นี้เหนือกว่าข้าอย่างที่ท่านกล่าวมาจริงๆแล้วก็ข้าขอยอมแพ้แต่โดยดีซงชิงหันไปมองซวนซูกล่าวอย่างสุภาพ สีหน้าร้ายกาจของเขาจางหายไปในขณะที่เผชิญหน้ากับหญิงสาว เจ้าคิดจะทำอะไร เซี่ยจื้อหลางเลิกคิ้วถามขึ้น เฮ้ ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดเปล่าๆว่าใครเหนือกว่าใคร ประลองกันสักยกดีกว่า จะได้รู้ว่าใครเหนือกว่าใคร ดีหรือไม่ ชายสูงวัยคนที่นั่งจิบชาร้อนพูดด้วยรอยยิ้ม พอได้ยินประโยคดังกล่าว ก็รู้ว่าคนพวกนี้วางแผนอะไรในใจ คิ้วของเซี่ยจื้อหลางเลิกขึ้น ส่วนซวนซูนั้นคิ้วขมวดจนเป็นปม ดวงตาของนางมองไปยังหลินตง และเมื่อหลินตงเป็นผู้ซื้อระดับหนึ่ง น่าจะสู้กับซงชิงที่อยู่ในระดับเทียนหยวนขั้นต้นได้ แต่นางก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดอยู่ดี ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้คุมกฎซู มองไปที่ดวงตาคู่นั้น หลินตงถามอย่างสงบนิ่ง เอาเป็นว่าการประลองแบบกระชับมิตรก็แล้วกัน ห้ามสู้กันเกินเลย สถานการณ์นี้ทำเอาซวนซูเหมือนถูกมัดมือชก ตูม ทันทีที่ซวนซูพูดจบ พลังหยวนก็ปะทุขึ้นจากร่างของซงชินทันที หมัดที่เต็มไปด้วยพลังพุ่งตรงไปที่อกของหลินตง การโจมตีของเขาเห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะเอาให้หนัก และไม่ให้หลินตงมีเวลาตั้งตัวเสียด้วยซ้ำ ทุเรศ พอเห็นการกระทำของซงชิง สีหน้าของเซี่ยจื้อหลางก็เปลี่ยนเป็นเย็นเยือก ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างกระทันหันและดุดันของซงชิง สีหน้าของหลินตงไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด เขาไม่เคลื่อนตัวหลบ แต่ปล่อยให้อีกฝ่ายโจมตีอย่างต่อเนื่อง ปัง ตอนที่หมัดของซงชิงอยู่ห่างจากหลินตงเพียงแค่คืบ จู่ๆหมัดก็หยุดชะงัก พร้อมกับเสียงทุ่มลึกที่ดังขึ้น ราวกับมีกำแพงก่อตัวขึ้นเป็นโล่ ป้องกันร่างของหลินตงเอาไว้ พลังจิต ซงชิงที่เห็นภาพเบื้องหน้าก็ได้แต่ยืนตะลึง สีหน้าเยือกเย็นขึ้นบนใบหน้า พลังหยวนปะทุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเลยขึ้นไปอีกระดับ เจ้ามีกำลังภายในในระดับเทียนหยวนขั้นกลางแล้วหรือ พอรับรู้ถึงคลื่นพลังที่มีประสิทธิภาพจากร่างซงชิง สีหน้าของซวนซูและเซี่ยจื้อหลางก็เปลี่ยนไป พวกนางไม่คิดว่าซงชิงจะบรรลุระดับเทียนหยวนขั้นกลางได้แล้ว คลื่นพลังหยวนที่แผ่ออกมาจากหมัดของซงชิง ตรงเข้าทำลายเกราะป้องกันของหลินตง ฉับพลัน ใบมีดแหลมก็ลื่นไถลจากแขนเสื้อไปยังฝ่ามือ เสือกเข้าไปที่ลำคอของหลินตง หลินตงยังคงมีสีหน้าไม่ยินดียินร้าย จ้องมองการกระทำอันน่ารังเกียจตรงหน้า หลังจากซงชิงโจมตีมา หลินตงก็ไม่คิดจะเสียเวลากับฝ่ายนักอีก เขาก้าวไปข้างหน้า พลังจิตเดือดพล่านพลั่งพลูออกมาจากจุดนี้ว่าราวกับคลื่นยักษ์ที่โหดร้ายกระหน่ำใส่ร่างของซงชิงที่ถูกหุ้มด้วยพลังหยวน ตูม ขอบคุณการโจมตีทางจิตที่แข็งแกร่งของหลินตง ก่อหยวนที่ป้องกันร่างของซงชิงถูกทำลายลงทันที ความเจ็บปวดเสียดลึกทะลุเข้าไปในหัวซงชิง ที่ด้านหลังของซวนซู เซี่ยจื้อหลาง และทุกคนมองอย่างงุนงง พวกเขาเห็นซงชิงกระเด็นออกไป เหมือนกับโดนค้อนยักษ์เหวี่ยงใส่อย่างจัง ร่างของชายหนุ่มก็ได้เข้ากับผนังของห้องโถง จากนั้นก็รูดลงกับพื้น เลือดกระอักออกจากปากไม่ขาดสาย การเคลื่อนไหวของหลินตงว่องไวราวกับสายฟ้า อันที่จริงเขาไม่ได้พุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ ตั้งแต่ต้นจนจบ สิ่งเดียวที่หลินตงทำคือก้าวเท้าไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว ถ้าเพียงโจมตีด้วยพลังจิตพร้อมกับก้าวขาหนึ่งก้าวก็สามารถจัดการทรงชิงที่มีกำลังภายในระดับเทียนหยวนขั้นปลายได้เสียหมอบราบ เป็นชายชราที่ขาวสะอาด เด็กสาวจ้องหลินตงที่ยืนนิ่งกลางโถงใหญ่ ดวงตางามระยับของเซี่ยจื้อหลางเบิกกว้าง พูดขึ้นเบาๆว่า เจ้านี่ไม่ธรรมดาแฮะ